Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูสเปคมือถือแบบ Official ของค่าย Samsung นะฮะ นั่นก็คือ Samsung Galaxy M04 นะฮะ ซึ่งมือถือรุ่นดังกล่าวนะครับได้เปิดตัวไปแล้วในประเทศอินเดียนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า Samsung Galaxy M04 เนี่ยจะมีข้อมูลสเปคตรงไหนน่าสนใจกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ ไป เปิดตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy M04 มือถือซีรีส์สุดคุ้มที่วางขายในช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะฮะ โดยในครั้งนี้นะครับ Galaxy M04 เนี่ยยกขบวนมาพร้อมกับชิปเซตของ MediaTek Helio P35 พ่วงด้วยแรมสูงสุดขนาด 6 GB มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.5 นิ้ว และแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ที่เป็นจุดขายของตัวเครื่องในซีรีส์นี้เช่นเดิม สเปคทั้งหมดที่กล่าวมานะครับเป็นราคามือถือที่เริ่มต้นในราคาเพียง 3,600 บาทเท่านั้นนะครับ Samsung Galaxy M04 นะครับมาพร้อมกับดีไซน์คล้ายกับ Samsung Galaxy A04e นะครับซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นรุ่น rebrand เองนะฮะโดยมาในดีไซน์เงางามมีพื้นหลังเป็นคลื่นจับถนัดมือนะฮะสำหรับด้านหลังนะครับผมมากับกล้องหลังทั้งหมด 2 ตัวนะครับความละเอียด 13 เมกะพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียด 2 เมกะพิกเซลสำหรับด้านหน้านะครับผมมาพร้อมกับจอ LCD ความละเอียดระดับ HD+ ซึ่งหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 6.5 นิ้ว และมีกล้องหน้าหรือกล้องเซลฟี่นะครับความละเอียด 5 เมกะพิกเซลในดีไซน์ติ่งแบบ Infinity V นะฮะด้านประสิทธิภาพ Samsung Galaxy M04 นะครับมาพร้อมกับชิปเซตประมวลผลรุ่นเล็กอย่าง MediaTek Helio P35 มาพร้อมกับหน่วยความจำ 2 รุ่นความจุด้วยกันนะครับ ซึ่งได้แก่ RAM 4 GB ROM 128 GB และ RAM 6 GB ROM 128 GB รองรับฟีเจอร์ RAM Plus นะฮะที่สามารถแบ่งความจุ ROM มาเป็น RAM รวมกันได้สูงสุดอยู่ที่ 8 GB นะครับ และตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับการเพิ่มหน่วยความจำผ่าน micro SD card ได้สูงสุดถึง 1 TB นะฮะสำหรับ Samsung Galaxy M04 นะครับผมมาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน12 พร้อมกับการการันตีอัปเดตซอฟต์แวร์ถึง 2 ปีนะฮะสำหรับแบตเตอรี่นะผมมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 15 วัตต์ และที่สำคัญนะครับผมหัวชาร์จเนี่ยมีมาให้ในกล่องเลยนะครับสำหรับสีที่วางจำหน่ายนะครับผมมี 2 สีด้วยกันนะครับได้แก่สี Glass Green แล้วก็ Shadow Blue นะฮะนี่ก็เป็นสเปคอย่างเป็นทางการของ Samsung Galaxy M04 นะครับมือถือราคาสุดคุ้มสเปคกลางๆนะฮะซึ่งรุ่นนี้นะผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะนำเข้ามาขายในประเทศไทยหรือเปล่านะครับหากมีข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเนี่ยผมจะมาแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบกันอีกครั้งนะฮะก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะครับเพื่อจะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆช่องผมนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะผมบ๊ายบาย